สวัสดีครับผม เอ โฟล์คคันเก่านะครับ แอดมินเพจผู้นิยมสะสมพระเครื่องสายหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ วันนี้เราจะมาต่อในส่วนของวัตถุมงคลยุคต้นนะครับ นั่นก็คือพระผงสมเด็จเชียงแสนเนื้อดินนะครับ โดยผู้สร้างก็คือคุณสมศักดิ์วรกุลนะครับ ฉายาที่หลวงพ่อตั้งให้ก็คือปมสประมุขก่อสร้างนะครับผม จำนวนการสร้างไม่แน่ชัดนะครับผม ปีที่สร้าง และปลุกเสกก็คือช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผม สร้างเป็นเนื้อดินเผาครับ โดยนำเหรียญพระเชียงแสน จอมพลปพิบูลสงครามจัดสร้างมาถอดเป็นแม่พิมพ์นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ชมองค์จริงนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ส่องจาก คือชี้ตำหนิจากภาพก่อนนะครับผม เริ่มแรกเลยก็คือเป็นเป็นรูปพระพุทธนะครับผม พระพุทธปางมารวิชัยนะครับผม สังเกตตรงร่อง ตรงระหว่างลำตัวนะครับ ช่วงแขนเนี่ยครับ จะมีความลึกนะครับผม ทั้งซ้ายและขวานะครับผม มีมิตินะครับผม ฐานชั้นตรงนี้นะครับผม สังเกตว่าพระมีขอบนะครับ ขอบตรงนี้ก็คือเกิดจากบล็อก เนาะ บล็อกแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็การนำดินมาปั้นเนี่ย มีปริมาณที่ เยอะก็เลยทำให้มีเนื้อปิ้นออกมานะครับ เกินบล็อกนะครับเนาะ เนาะ มี เม็ดพระศกปลายพระศกนะครับ เป็นตุ่มนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญด้วยนะครับผม เหรียญต้นแบบเนาะ แล้วก็ตำหนิที่ชัดเจนง่ายๆเลย ที่ พบเจอสังเกตจุดแรกที่เราเห็นพระรุ่นนี้ในสนามพระเนี่ยที่เราจะต้องดูก็คือ เนื้อแตกบริเวณนี้นะครับผม ตำแหน่งนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับเนาะ ถ้าดูจากหนังสือก็จะเห็นชัดนะครับเนาะ จะมีรอยรอยแตกนะครับ เส้นนี้เนี่ย เป็นเนื้อแตกที่เกิดจากแม่พิมพ์นะครับ นั่นก็คือบล็อกนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระที่กดเข้าไปในแม่พิมพ์เนี่ย จะต้องมีเส้นนี้นะครับผม เอาเป็นว่าสร้างร้อยองค์เนี่ยต้องมีเส้นนี้อย่างน้อยแปดสิบองค์ครับผม ส่วนอีกยี่สิบองค์ที่ไม่มีอาจจะเห็นลางๆก็ได้ครับผม แต่ถ้าไม่มีเส้นนี้ ตีเก๊ทันทีครับผม เพราะพระรุ่นนี้เนี่ยมีเก๊มานานแล้วด้วยครับ เนาะ ดูผ่านๆ เหมือนครับ แต่ถ้ามาดูจุดนี้ปุ๊บเก๊ไม่มีครับผม วางได้เลยครับผม ถ้าไปเจอ แต่ถ้าพระแท้จะมีเส้นตามนี้แหละครับ เส้นแตกตรงนี้ นี่เป็นจุดตำหนิ จุดตายของพระรุ่นนี้เลยครับ ไปพบเจอที่ไหน มีเส้นนี้ซื้อได้เลยครับผม ด้านหลังก็เป็นลักษณะของการกดพิมพ์นะครับ โดยใช้นิ้วมือเนาะ ก็จะมีเป็นแอ่งนะครับ มันจะไม่เรียบ จะไม่เรียบตึงเนาะ เป็นแอ่งกระทะ เนื้อพระจะเหมือนจะมีลักษณะนูนไปข้างหน้านะครับผม ส่วนผิวพระเนี่ยจะ ค่อนข้างจะหนึบๆนิดนึงนะครับคือติดมือครับหนึบๆเนาะ ผิวพระค่อนข้างจะติดมือ เวลาสัมผัสองค์พระเนี่ยจะหนึบๆมีความหนึบติดมือนะครับผม วรรณะของ พระเนี่ย เนื่องจากพระเป็นเนื้อดินเผาเพราะฉะนั้น สีวรรณะสีของพระเนี่ยก็จะมี หลายสีเลย ตั้งไล่มาตั้งแต่ขาวพิกุล แดง เขียวดำก็มีครับผมอย่างเช่นองค์นี้เนี่ยองค์นี้สีมอยนะครับผม สีดำออกมอยนะครับนี่ก็ใช่ เดี๋ยวเราจะมาส่ององค์จริงกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญ เขาเรียกเหรียญแม่พิมพ์เนาะก็คือที่เขาถอดแบบมาว่ามีลักษณะยังไงนะครับผมเดี๋ยวติดตามนะครับ ครับผมเรามาดูเหรียญต้นแบบของ พระผงเชียงแสนเนื้อดินจอมพลปนะครับอันนี้คือเหรียญต้นแบบนะครับผม สังเกตไหมครับแกะพิมพ์ด้วยสวยสดงดงามมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาส่องนะครับผม เห็นไหมครับเห็นพระพักตร์ใบหน้า หูเห็นไหมครับ เรามาดู แม่พิมพ์ก่อนนะครับเนาะว่ามีลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู องค์องค์ที่หลวงพ่อเกษมท่านได้ถอดแบบมานะครับผม ว่ามีความ เหมือนมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แต่ปรากฏว่าพระรุ่นนี้หลวงพ่อท่านไม่ได้ปลุกเสกนะครับผม เพียงแต่ใช้มาเป็นเหรียญ ต้นแบบนะครับ มาด้านหลังเดี๋ยวดูด้านหลัง มาด้านหลัง ด้านหน้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูองค์จริงกัน ครับ องค์นี้ แชมป์ตลอดกาลของผมครับผมติดหน้าตานิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาส่องดู อ่าเห็นหน้าเห็นตาเห็นไหมครับเห็นหน้าเห็นตา มีความแกะพิมพ์ได้ เหมือนมากครับก็คือถอดถอดแบบมาเลยครับ เห็นไหมครับเห็นเส้นแตกไหมครับอ่าที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ ชัดเจนเลยนะครับ ต้องมีครับผม ต้องมีทุกองค์ด้วยครับ เนาะ องค์ไหนไม่มีตีเก๊ครับผม ด้านหน้าให้ส่อง เห็นไหมครับเส้นแตกนะ แคปไปเลยได้เลยนะครับ เนาะสำหรับผู้ที่ สนใจพระรุ่นนี้อยากจะเก็บ ตำหนิต้องตามนี้เลย นี่องค์แรกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูองค์ต่อไปด้วยเนาะ เอาด้านหลังด้านหลังเดี๋ยวโชว์ด้านหลังนี่ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างขององค์พระด้านหลังฮะรอยกดรอยนิ้วมือกดนะครับผม องค์นี้แชมป์ครับส่งหลายงานละ จนตอนนี้รายรายการประกวดหายไปแล้วครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพระแบบนี้ทำไมถึงหลุดออกไปได้นะครับควรจะอนุรักษ์และสะสมเนาะ ขอฝากไปถึงผู้จัดด้วยนะครับ อ่าอันนี้องค์หนึ่งอันนี้หย่อนสวยหน่อย มีเคลือบบางๆอ่าเห็นแล้วแตกไหมครับ อืม เหมือนกันเลย นะครับผม จุดแรกส่องตรงนี้ก่อนเลยครับผมถ้ามีก็ส่องจุดอื่นต่อไปดูธรรมชาติพระนะครับผม เนาะ จะว่าไปที่มาที่ไปของพระรุ่นนี้นะครับมีผู้ที่ให้ข้อมูลมานะครับเนาะ ว่าเป็นพระที่ใช้สร้างแจก ลูกศิษย์นะครับที่มาช่วยกันแผ้วถางหญ้านะครับผม เนาะรอบกุฏินะครับ ท่านก็เลยทำพระ รุ่นนี้เอามาแจกนะครับ เพราะฉะนั้น พระรุ่นนี้ก็จะมีอยู่ในวงของลูกศิษย์เท่านั้นนะครับ เพราะเป็นพระสร้างแจกนะครับไม่ได้ออกให้บูชาแก่บุคคลทั่วไปครับผม นะครับ หนาบางไม่เป็นไรครับเนาะเพราะพระพระเป็นงานฝีมือ งานมือเพราะนั้น มีความหนาความบางเราไม่ว่ากันครับ เป็นงานมือ ครับผม ดูอีกองค์หนึ่ง นะครับ องค์นี้ เห็นไหมครับไกลๆก็เห็นแล้วครับเนี่ย ส่องก่อนเลยอันดับแรกนะชัดเจนมีทุกองค์ครับผม ไม่มีตีเกทันทีครับผม สากลครับผมหลักนี้ แท้ดูง่ายเลยนะครับผม พิจารณาธรรมชาติจุดอื่นต่อครับผม เห็นไหมครับ นี่นะองค์พระ อ่าเดี๋ยวให้ดูสีมอย สีนี้ไม่ค่อยเคยเห็น จะมีไหมดูสิ ส่องดูสิ ชัดเจนตำแหน่งเดียวกันเป๊ะ เพราะว่าเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับผมแม่พิมพ์เขาแกะบล็อกมาเป็นแบบนี้เพราะนั้น จะกี่องค์กี่องค์ก็ต้องมีครับผมเนาะ ถ้าไม่มีก็ไม่ไม่ใช่ครับเก๊ เนาะ ชัดไม่ชัดอันนี้อยู่การกดพิมพ์อาจจะเห็นลางๆก็ได้ แต่ต้องเห็นครับผมเนาะต้องเห็นไม่มากก็น้อยครับผม ดูช่วงแขนที่ผมว่าเห็นไหมครับลึกเลยไหมครับ องค์นี้สีมอยนะครับผม สีออกเทา ดำนะครับผม ได้มาพร้อมเลี่ยมเงินเลยนะครับ ชัดเจนครับจากตำหนิเนาะ นี่ กดการกด ให้สองเนื้อสองอะไรนะครับผม ง่ายๆครับดูนี้ดูไม่ยากเนาะ ถ้ารู้จักวิธีดูซึ่งผมก็ได้แนะนำไปแล้วจากคลิปวิดีโอนี้เนาะ หวังว่าผู้ที่เข้ามาชมจะได้ประโยชน์จากการ เช่าหาบูชาพระรุ่นนี้นะครับผมไม่มากก็น้อย ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมอัดวิดีโอนี้ลง YouTube เนาะ เพื่อที่จะเผยแพร่ วัตถุมงคลสายหลวงพ่อเกษมเขมโกให้เป็นที่รู้จักนะครับผม ตามสไตล์ผมนะครับ เอ โฟล์คคันเก่าสวัสดีครับ